ทำเรื่องหุ้นโลจิสติกให้เป็นเรื่องง่าย JWD Podcast เพราะโลจิสติกเป็นเรื่องใกล้ตัวกว่าที่คุณคิด ครับ สวัสดีครับท่านนักลงทุนและก็ผู้ที่สนใจในหุ้นของ JWD ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นครั้งแรกของทาง JWD ที่เราจะพยายามพัฒนาพอดแคสต์ของเราให้ดีขึ้นหลังจากที่ในปีที่แล้วเนี่ยเราก็เริ่มมีการปล่อยพอดแคสต์ไปหลาย episode แต่ว่าเป็นลักษณะของการเป็นคลิปเสียง ปีนี้เราก็คิดว่าจะพยายามพัฒนาเรื่องของการสื่อสารกับทุกท่านให้ดียิ่งขึ้นครับในปีนี้เราก็เริ่มพัฒนาเป็นลักษณะของการทำเป็นคลิปวิดีโอ ซึ่งทุกท่านก็คงจะได้เห็นหน้าไปด้วยฟังเสียงไปด้วยจะได้รู้สึกว่าเราใกล้ชิดกันมากขึ้น แล้วก็มีความรู้สึกว่าการนำเสนอต่างๆเนี่ยอาจจะมีการนำเสนอเรื่องของสไลด์ต่างๆให้ทุกท่านได้เห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้นด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็น episode แรกของปี 2021 นะครับซึ่งก็กลับมาพบทุกท่านอีกครั้งหนึ่งในหัวข้อที่หลายๆท่านกำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยนะครับก็คงจะทราบดีว่าเรื่องของโรคระบาดตัวโควิด -19 เนี่ยก็กลับมาอีกแล้วครับแล้วก็ มีการระบาดกันค่อนข้างจะหนักโดยเฉพาะในช่วง ที่ผ่านมาเนี่ยในย่านของสมุทรสาครเองเนี่ยนะครับซึ่งก็เป็นบริเวณที่มีไซต์ห้องเย็นที่ใหญ่ของเราอยู่นะครับก็มีการระบาดที่ค่อนข้างเยอะ ก็มีการสอบถามเข้ามามากมายว่าเอ๊ะทาง JWD มีผลกระทบหรือเปล่า แล้วก็จัดการกับเรื่องนี้ยังไง หรือว่าการระบาดในครั้งนี้เนี่ยจะกระทบกับ การดำเนินธุรกิจของเรายังไงบ้าง จะได้รู้ว่าเอ๊ะตรงนี้ JWD มีแผนอย่างไร แล้วก็เราจะไปกันยังไงต่อสำหรับภาวะที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ครับในปีที่ผ่านมาเนี่ยก็อย่างที่ทุกท่านคงพอจะทราบคือมันเป็นครั้งแรกที่มีโรคระบาดเกิดขึ้น แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะแค่ในประเทศไทยคือมีทั่วโลก ทีนี้มันก็เรียกว่าตระหนกกันมากพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยหลาย ๆ ธุรกิจเกิดผลกระทบอย่างหนัก ทางตัวเราเองที่เป็นผู้ให้บริการด้านโลจิสติกส์เนี่ยในความเป็นจริงแล้วต้องถือว่ายังเป็นธุรกิจที่โชคดี คือเราก็ไม่ได้ผลกระทบที่โดยตรงมากนัก แล้วก็หลาย ๆ segment เนี่ยกลับได้รับประโยชน์จากการเกิดโรคระบาดด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยในปีที่ผ่านมาทุกท่านจะเห็นผลประกอบการในแต่ละไตรมาสเนี่ยก็ยังสามารถที่จะประคองตัวเลขต่าง ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายได้ หรือว่ากำไรขั้นต้นหรือกำไรสุทธิก็ตามให้ยังอยู่ในสภาพที่ น่าพอใจในมุมมองของทางผู้บริหารเนี่ยก็คิดว่าตัวเลขที่เราทำได้ในปีที่แล้ว รวมทั้งผลประกอบการประจำปี 2020 ซึ่งกำลังจะออกในไม่นานนี้นะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พวกเราถือว่าน่าพอใจ จริงๆแล้วหลังจากที่มันมีการระบาดกันตั้งแต่ช่วงต้นปีที่แล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็เริ่มที่จะลามเข้ามาในประเทศไทยแล้วก็ในภูมิภาค ก็มีผลกระทบกับ supply chain ในหลาย ๆ ส่วนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจในกลุ่มของยานยนต์ ซึ่งทุกท่านก็คงจะพอทราบว่าตั้งแต่เดือนเมษายน ปีที่แล้วนะครับ จนถึงประมาณสักปลาย quarter ที่ 2 ปีที่แล้วเนี่ยโรงงานผลิตรถยนต์ เรียกว่าแทบทั้งหมดทุกโรงในประเทศไทยนี่ก็คือต้องจำเป็นต้องหยุดการผลิต สาเหตุที่หยุดการผลิตในช่วงนั้นก็คือเนื่องจากว่าไอ้ตัว part อะไหล่ที่นำเข้ามาเพื่อใช้ในการผลิตเนี่ยมันหยุดชะงักในเรื่องของ supply chain โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มาจากเมืองจีนหรือต่างประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงเรา ทำให้การผลิตดำเนินไม่ได้พอการผลิตดำเนินไม่ได้ก็ต้องปิดโรงงานแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยก็กระทบกับเราเพราะว่าธุรกิจ JWD อย่างที่ทุกท่านพอจะทราบก็คือว่า เรามีธุรกิจที่เป็นเรื่องของโลจิสติกส์สำหรับยานยนต์ด้วยซึ่งตรงนั้นนี่ก็กระทบกัน หนักพอสมควรในเวลานั้นเนี่ยแต่ว่าเรียกว่าสถานการณ์ก็ยังคลี่คลายได้เร็วในปีที่แล้วแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่ายินดีที่ภายในระยะเวลาแค่ประมาณสัก 2-3 เดือนนะครับ สถานการณ์ในประเทศไทยก็คลี่คลายได้เร็วแล้วก็ทำให้ เรื่องของ supply chain ต่างๆเริ่มกลับคืนมาเรื่องของการผลิตรถยนต์ต่างๆโรงงานผลิตเริ่มเปิดทยอยกันเปิดแล้วก็เพิ่มกำลังการผลิตจาก 60% เป็น 70-80% ขึ้นมาจนเกือบเท่าภาวะปกติเนี่ยภายในปีที่แล้วเลยก็ทำให้เรื่องของยานยนต์ในปีที่แล้วของเราก็ผ่านภาวะที่เป็นวิกฤตมาได้นะครับแล้วก็จริงๆแล้วมีผลขาดทุนจริงๆในการประกอบธุรกิจแค่เดือนเดียวคือเดือนเมษายนเท่านั้นเอง อีกธุรกิจหนึ่งที่ตอนนั้นเจอ ประสบภาวะวิกฤตค่อนข้างหนักก็คือตัวที่เกี่ยวกับ supply chain เรื่องของเคมีและสินค้าอันตรายซึ่งในเวลานั้นเนี่ยนะครับก็ supply chain จากหลายๆประเทศที่เข้ามารวมทั้งการผลิตและส่งออกต่อไปจากประเทศไทยไปยังประเทศอื่นๆเนี่ยก็ลดลงคือย่อตัวลงไม่ถึงกับหยุดทีเดียวนะแต่ว่าลดลงไปมากพอสมควรทำให้ เรื่องของ throughput หรือว่าจำนวนตู้สินค้าที่ผ่านเข้าออกของท่าสินค้าอันตราย ที่เราดูแลอยู่ที่แหลมฉบังเนี่ยมันก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดการ rebound กลับมาของยอด throughput ของตู้สินค้าอันตรายเนี่ยก็ค่อยๆดีขึ้นตั้งแต่ปลาย Q2 เรื่อยมาถึง Q3 และ Q4 ที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่ากลับมาอยู่ในภาวะที่สบายใจขึ้นเยอะก็ถือว่าเราก็ได้รับบทเรียนจากภาวะของโควิดที่ผ่านมาว่าโอเคนะธุรกิจไหนบ้างที่ได้รับ impact โดยตรง แต่ในทางตรงข้ามก็มีบางธุรกิจที่ JWD ทำในปีที่แล้วเราได้รับประโยชน์จากมันนะครับก็คือ ในกลุ่มของธุรกิจที่เกี่ยวกับอาหารหรือห้องเย็นตรงนี้เนี่ยจะเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างจะเป็นบวกมากในปีที่แล้ว แล้วก็ธุรกิจที่เป็นทางสินค้าด้วยก็เช่นเดียวกันครับก็เป็นบวกในช่วงปีที่แล้วเพราะว่าสินค้าหลายๆตัวเนี่ยเวลา supply chain มันติดขัดมันก็จำเป็นที่จะต้องหาที่พักสินค้าหาที่เก็บสินค้าทำให้ตัวคลังสินค้าของเราในปีที่แล้วเนี่ยมี utilization ที่ค่อนข้างดีในแทบจะทุก location ครับโดยเฉพาะสินค้าที่เป็นกลุ่มของอาหารและห้องเย็นเนี่ยนะครับนอกจากเป็นการเก็บแล้วเนี่ย ปีที่แล้วเรามีการพัฒนาเรื่องของ fleet รถสำหรับทำเรื่องของสิ่งที่เราเรียกว่า Cold Chain Express Delivery นะเพื่อที่จะเจาะที่ตลาดของกลุ่ม Retail หรือว่า B2C หรือ C2C ที่ต้องการที่จะ มีการส่งเกี่ยวกับเรื่องของอาหารไปยังบ้านของลูกค้าซึ่ง demand ตัวนี้จริงๆแล้วในอดีตค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับตอบรับกับการเติบโตของอีคอมเมิร์ซในประเทศไทยแต่ว่า ปีที่แล้วเนี่ยมันเหมือนกับเป็นตัวเร่งนะครับเร่งให้มันมีการเติบโตได้เร็วมากยิ่งขึ้นเพราะว่าพอมันมีเรื่องภาวะโรคระบาดทุกคนต้องอยู่บ้าน work from home นะครับการขนส่งเกี่ยวกับเรื่องอาหารการส่งพวกอาหารสดอาหารแช่แข็งอาหารที่ต้องมีการควบคุมอุณหภูมิไปยังบ้านเนี่ยก็ เรียกว่ามีความต้องการกันมากขึ้นอย่าง ค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็ทำให้เรา มีโอกาสที่จะ launch ตัว product ตัวนี้ไปสู่ตลาดได้เร็วขึ้นกว่าแผนเดิมที่ตั้งเอาไว้มากก็โดยสรุปก็คือว่าเราก็ได้รับผลกระทบในบางธุรกิจ แล้วก็ได้รับผลบวกในบางธุรกิจซึ่งพอมาเรียกว่าหักกลบกันนะครับก็ยังถือว่าในปีที่แล้วเนี่ยเรายังมีการเติบโตในเชิงของรายได้นะถือว่ามีการเติบโตในเชิงรายได้ซึ่งเราเองถือว่าเราก็ค่อนข้างจะดีใจนะที่ในภาวะเช่นนี้เรายังเติบโตในเชิงรายได้ได้ แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าในเรื่องของ costing ต่างๆนะครับในเรื่องของ อัตรากำไรต่างๆก็มีการ drop ลงเพราะว่ามันก็มีเรื่องของภาวะโรคระบาดซึ่งทำให้ค่าใช้จ่ายหรือต้นทุนบางตัวเนี่ย ซึ่งมันเป็น fixed cost อยู่แต่ไม่ได้ถูก utilize เต็มที่เนี่ยมันก็ทำให้อัตรากำไรมันอาจจะ drop ลงไปบ้างแต่ก็ยังมีกำไรในระดับที่ค่อนข้างดีก็อันนี้ก็เป็น สรุปโดยคร่าวๆของสิ่งที่เกิดขึ้นมาในปีที่แล้ว หลังจากที่คุยกันไปแล้วนะครับสำหรับปีที่แล้วเป็นยังไงบ้างนะก็ ไม่มีใครคาดคิดนะครับว่าพอช่วงปีใหม่หลังจากที่ทุกคนคิดว่า ภาวะโรคระบาดมันเริ่มผ่อนคลายแล้วปีนี้จะเป็นปีที่ดีขึ้น สดใสขึ้นสำหรับเศรษฐกิจไทยธุรกิจไทยนะครับ ก็พอช่วงปีใหม่มาก็ปรากฏว่ามีการตรวจพบว่ามีการระบาดของโควิดกันอีกรอบหนึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริเวณสมุทรสาครนะครับซึ่ง ก็เป็นแหล่งที่มีการระบาดเยอะมาก นะครับแล้วก็เป็นที่กังวลนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยหลายๆท่านสอบถามเข้ามาทาง JWD เพราะว่าห้องเย็น หลักของเราก็อยู่ที่มหาชัยสมุทรสาครนั่นเองนะครับว่าเอ๊ะแล้วเราได้รับผลกระทบไหม เราเป็นอย่างไรบ้างกับตรงนี้นะครับก็ต้องเรียนว่าจริงๆแล้วอยากเรียนเพื่อความสบายใจว่า ในปี 2021 เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีภาวะโรคระบาดเกิดขึ้นเนี่ยเราคิดว่าเรามีแผน ในการรับมือเกี่ยวกับพวกโรคระบาดพวกนี้อยู่พร้อมอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นแผนในการจัดการกับการทำงาน Operation ต่างๆ Supporting Function ต่างๆการ Work from Home การจัดการควบคุมโรคระบาดการป้องกันการระบาดต่างๆเนี่ยเรามีแผนหมดแล้วนะครับแล้วก็ปีที่แล้วทั้งปีเนี่ยต้องเรียนว่าเราเรียกว่าชะลอ แผนการลงทุนต่างๆไปเยอะมากนะครับแล้วก็ reserve เรื่องของ cash ไว้กับบริษัทเนี่ยอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับช่วงปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเรามี cash reserve อยู่ประมาณสัก700กว่าล้านบาท นะครับสำรองไว้ที่บริษัทเพื่อ สำหรับที่จะใช้ในการลงทุนแล้วล่ะอันนี้พูดตรงๆคือเราเตรียมไว้เนี่ยก็คงจะเริ่มลงทุนกันในปีนี้แล้วเพราะว่าปีที่แล้วชะลอกันมาเยอะ แต่พอ มันมามีภาวะนี้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็จะเรียนเพื่อความสบายใจว่า cash reserve เรายังมีอยู่เยอะมากแล้วก็ยังมี credit line เกี่ยวกับเรื่องของตัว short term financing เนี่ยสำรองไว้อีกจำนวนหนึ่งซึ่งสามารถที่จะพอเพียงในการหล่อเลี้ยงบริษัทได้ แล้วก็แผนในการทำธุรกิจของเราเนี่ยก็คงจะพยายาม tackle ใน demand ที่เกิดขึ้นจากภาวะนี้เหมือนเดิม แล้วก็อาจจะเซิร์ฟได้อย่างดีขึ้นเพราะว่าเริ่มเข้าใจแล้วว่า ความต้องการของลูกค้าเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วก็เราพัฒนา fleet ในเรื่องของตัว Cold Chain Express ที่เรียนเนี่ยมาสักพักนึงแล้วนะครับตอนนี้มีความพร้อมมากขึ้นก็คิดว่าภาวะนี้เนี่ยน่าจะไม่ได้กระทบกับธุรกิจของเรามากนักนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของห้องเย็นเนี่ยน่าจะได้รับประโยชน์ถึงแม้ว่าห้องเย็นเราเองอยู่ในสมุทรสาครโดยตรงนะครับตอนนี้ต้องเรียนว่ามี inquiry จากลูกค้าทั้งในบริเวณนั้นนะครับแล้วก็นอกบริเวณเข้ามาจะใช้ห้องเย็นเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะฮะเพราะว่าธุรกิจผลิตหลายๆตัวที่อยู่ในบริเวณของสมุทรสาครเนี่ยนะครับ บางทีต้องหยุดผลิตหรือชะลอการผลิตลงเนี่ยก็ไม่มีที่เก็บสินค้าก็กลับมาสมการเดิมที่เรียนไปแล้วคือจำเป็นต้องหาที่เก็บสินค้าเพราะฉะนั้นเราก็มีโอกาสในการให้บริการเรื่องของการให้ตัว storage warehouse หรือว่าพวก value added service เกี่ยวกับสินค้าเหล่านี้เพิ่มเติมเข้ามา ครับเราก็กำลังวางแผนในการบริหารจัดการเพราะว่าตอนนี้คลังของเราก็ค่อนข้างจะ utilize กันเต็มที่นะครับแต่ว่าโชคดีอย่างหนึ่งคือคลังใหม่อาคาร9ที่เรียน ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ cool down อยู่หมายความว่าปลาย Q1 เนี้ย ก็จะมี capacity เพิ่มแล้วก็สามารถที่จะเซิร์ฟเพิ่มเติมได้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีจังหวะหนึ่งเลยนะฮะเป็นจังหวะที่ดีจังหวะหนึ่งเลยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของคลังสินค้าทั่วไปก็น่าจะได้รับผลเชิงบวกเช่นเดียวกัน ในอีกทางหนึ่งธุรกิจเดิมที่เคยได้รับผลกระทบเชิงลบก็คือส่วนของยานยนต์ซึ่งเดิมเนี่ยกระทบหนักเพราะว่า supply chain มันหยุด ตอนนี้ supply chain ไม่ได้หยุดนะครับเพราะว่าการระบาดรอบ2นี่มันเป็น local ในประเทศไทย ส่วนประเทศอื่นๆอย่างเช่นจีนเนี่ยเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยการนำเข้าพวก part อะไหล่หรืออะไรต่างๆนานาต่างเหล่านี้เนี่ยก็ยังคงดำเนินต่อไปได้เพราะฉะนั้นเราเชื่อมั่นว่าโรงงานผลิตจะยังไม่ได้หยุดการผลิตเพราะว่าถ้าเขาหยุดการผลิตเนี่ยหมายถึง fixed cost ของเขาที่มีอยู่จะรันตลอดเวลาเขาไม่สามารถที่จะทำให้เกิดเรื่องนั้นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังเชื่อมั่นว่าธุรกิจยังเดินต่อแล้วก็ เท่าที่เราสังเกตเนี่ยนะครับการระบาดรอบนี้เนี่ยคน เริ่มมีความคุ้นเคยกับโรคระบาดมากขึ้นหมายความว่าความกลัวความตื่นตระหนกเนี่ยไม่เหมือนรอบแรก การจับจ่ายใช้สอยยังมีอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมของโลจิสติกส์น่าจะยังคงดำเนินอยู่ได้ในระดับที่ดีพอสมควรก็คิดว่าตลอดทั้งปีนี้ก็คงจะต้องดูสถานการณ์กันต่อไปวันนี้ถ้าจะให้ฟันธงว่าจะเป็นอย่างไรคงจะเร็วเกินไปนะครับคิดว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะตอบแต่ว่าเชื่อมั่นว่าเรามีแผนที่ชัดเจนในการที่จะรองรับทั้งธุรกิจที่น่าจะได้รับประโยชน์จากภาวะเช่นนี้ แล้วก็ธุรกิจเดิมที่อาจจะเคยได้รับผลกระทบเนี่ยก็ไม่น่าจะได้รับผลกระทบแรงเท่าเดิมครับคิดว่าในปีนี้ ยังไงก็ตามน่าจะยังสามารถที่จะ สร้าง ทั้งเรื่องของรายได้และก็ผลประกอบการที่อยู่ในระดับที่น่าพอใจได้ อยู่นะครับในมุมมองผู้บริหารก็ยังเชื่อมั่น ในธุรกิจของเรานะครับแล้วก็อยากจะให้ความเชื่อมั่นกับทุกท่านว่าเรามีแผนในการที่จะจัดการรับมือกับภาวะนี้รวมทั้งมีการ reserve เรื่องของ cash ต่างๆไว้อย่างพอเพียงนะครับเรื่องแผนการลงทุนต่างๆคงจะดูจังหวะเวลาและความเหมาะสมแต่คงจะไม่ชะลอจนกระทั่งเรียกว่าไม่เกิดการเติบโตเพราะว่าเราเชื่อว่าในภาวะที่ทุกคนลำบาก นะครับเรามีโอกาสในการที่จะลงทุนเพื่อที่จะมี return ที่สูงกว่าภาวะปกติเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย เราคงจะต้อง หาจังหวะโอกาสที่ดีในการที่จะดำเนินการด้านการขยายตัวต่อเพื่อที่ JWD จะสามารถ ที่จะเติบโตแล้วก็มีความมั่นคงยั่งยืนต่อไปนะครับก็อยากจะเรียนทุกท่านเพื่อเกิดความเข้าใจแล้วก็คลายความกังวลในเรื่องของ ธุรกิจของเราจากภาวะโรคระบาดที่เกิดขึ้นในระลอกใหม่นี้นะครับแล้วก็อย่างไรก็ตามนะครับก็คงจะ อัปเดตทุกท่านเป็นระยะนะครับถ้าเกิดว่ามันมีการพัฒนาการอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของโรคระบาดไม่ว่าเชิงบวกเชิงลบแล้วเราจะมีแผนในการรับมืออย่างไร เวลาที่มีข้อความหรือว่าข้อมูลสำคัญๆก็คงจะมีการสื่อสารทุกท่านทราบผ่านทางช่องทางต่างๆ ของบริษัทไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือเว็บไซต์ IR หรือแม้แต่ตัวพอดแคสต์นี้เองก็ตามนะครับก็หวังว่าคงจะเป็นสื่อที่ช่วยทำให้ทุกท่านเข้าใจบริษัทได้มากขึ้นแล้วก็สำหรับวันนี้ก็คิดว่า เราก็ใช้เวลาพอสมควรแล้วนะครับก็คิดว่าเดี๋ยวคราวหน้าจะนำเสนอข้อมูลที่มีประโยชน์กับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วก็คงจะพยายามนำเสนอในรูปแบบที่ พัฒนาให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ยังไงอย่างที่เรียนคือ ขอให้แนะนำติชมเข้ามานะครับเราจะได้พัฒนาให้มัน มีรูปแบบที่ดีแล้วก็ช่วยสื่อสารกับทุกท่านได้อย่างมีประสิทธิภาพตามลำดับขึ้นไปนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอขอบคุณและสวัสดีครับ